ว่าฉันควรหยุด หรือว่าจะเดินต่อไป หยุด
ลูกค้าที่ภูเก็ตตอบรับแผนโฆษณาของเราแล้วนะ ถือว่ามีแนวโน้มที่ดี
ทำไมผมไม่รู้อ่ะ
มีอีกหลายเรื่องเลยแหละที่คุณยังไม่รู้ เจอกันในห้องประชุมนะ
ทำไมไม่อ่านไลน์โทรศัพท์อยู่ไหน
อยู่นี่ไงครับ ก็โทรศัพท์วินเสียไง วินก็เลยไปซ่อมเพราะมันเปียกน้ำเขาก็เลยเครื่องนี้มาให้วินใช้แทน แต่ว่ามันไลน์ไม่ได้อะ
อย่าคิดว่าเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วขวัญจะตามวินไม่ได้นะ
ขวัญ ฟังวินก่อนสิขวัญ เตย ไหนเตยบอกว่าจะไม่ยุ่งกันแล้วไง แล้วเตยต้องการอะไรอีกอะ
ต้องการอะไรคะ
ก็เรื่องเมลอนไงเตย เตยต้องการอะไรกันแน่
วินคะมองโลกในแง่ร้ายจังเลยค่ะ แต่ก็แค่เป็นเพื่อนกับเขา
เตยผมขอร้องเถอะนะ เลิกยุ่งกับเมลอนได้ไหมเตย
ถ้าวินอยากให้เตยเลิกยุ่งกับเมลอนเนี่ย วินก็ไปห้ามเขาเองสิคะ และบอกเขาด้วยนะ ว่าทำไมถึงห้ามเขาคุยกับเตย
โอ๊ย แปลก ส่งข้อความมาช่วยขวัญให้ตามหาวินแต่พอขวัญโทรไปก็ไม่รับสายอะพี่
ทำตัวเป็นผู้หวังดีอย่างนั้นน่ะเหรอ
หวังดีหรือเปล่าไม่รู้นะพี่แต่ที่รู้ๆเนี่ยเขารู้ความเคลื่อนไหวของวินเขารู้ว่าวินทำอะไรขวัญว่านะต้องเป็นคนใกล้ตัววินแน่ๆ
โอ้ยนี่ดูคนนั้นมากไปป่ะ
โอ้ยพี่บุตรเชื่อขวัญสิเซนส์ขวัญเนี่ยนะไม่เคยผิด
วินี่ เดี๋ยวก่อนอย่าหาว่าพี่ทิ้งเลยนะพอดีว่าการสอบได้คะแนนท็อปเดี๋ยวพี่ไปซื้อของก่อน
ค่ะ
นะ อะไรนะอย่าคิดมากนะ
เจอกันนะคะพี่บุตร
จ้ะบ๊ายบายจ้า
ค่ะ
คืนนี้อย่าลืมกลับมาฉลองกันนะคะอาทิตย์
คืนนี้ผมมีนัดด่วนนะบุตร
ลูกอุตส่าห์ตั้งใจเรียนจนได้คะแนนดีขนาดนี้ คุณไม่ให้ความสำคัญกับลูกแล้วลูกจะมีกำลังใจได้ยังไงคะ
เอานะบุตรเดี๋ยวผมโทรหาลูกเองนะผมว่าลูกน่าจะเข้าใจเหตุผลนะ
นี่คุณหาว่าบุตรไม่มีเหตุผลเหรอคะ
บุตร
คุณอาทิตย์คะห้องประชุมพร้อมแล้วนะคะ
แค่นี้นะบุตร
วันนี้กันกลับดึกนะครับ จะไปฉลองกับเพื่อน
พี่บุตรครับ อย่าเครียดเลยนะครับ ถอดรองเท้าหน่อยนะครับ
เดี๋ยวก่อนจะทำอะไร
ทั้งซื้อของขวัญแล้วก็เตรียมอาหารให้ลูกวันนี้พี่บุตรคงเหนื่อยน่าดูนะครับ ให้ผมนวดให้พี่นะ
เดี๋ยววิทย์ มานวดให้พี่แบบเนี้ย คนที่ฟิตเนสเขาไม่ว่าหรอ
ถ้าพี่ไม่ complain ก็ไม่มีใครว่าหรอกครับ
พี่จะไป complain วิทย์ได้ยังไง วิทย์ดูแลพี่ดีขนาดนี้ ขอบคุณมากนะวิทย์ ที่ทำให้พี่รู้สึกดีขึ้น
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่บุตร ผมมีความสุขนะครับ ที่ผมได้ทำให้พี่รู้สึกดีขึ้น
ฮัลโหล นี่เบอร์ใครคะ
ค่ะเบอร์ป้านงค่ะ ใครคะเนี่ย
ป้านงแม่บ้านเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ป้านงนั่นเองอ่ะขวัญก็นึกว่าใคร นี่ขวัญแฟนวินนะคะป้านงขอบคุณนะคะที่ป้านงส่ง message มาบอกขวัญเรื่องวินนะคะ
ป้าไม่ได้ message ไปนะคะคุณขวัญ เพราะเบอร์คุณขวัญเองป้าก็ไม่มีค่ะ
อ้าวแต่ว่ามี message ส่งมาจากเบอร์ป้านงนะคะ
ป้าไม่รู้หรอกค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์ของป้าอยู่ในกระเป๋าแล้วก็อยู่ในครัวตลอดค่ะ
อ้าว
คุณขวัญคะแค่นี้ก่อนนะคะไมโครเวฟดังค่ะ
ป้านงไม่ได้ส่ง แล้วใครใช้เบอร์ป้านงส่ง
นี่พวกแกมีอะไรจะเมา เมื่อกี้เจอป้านงเก็บโทรศัพท์ไว้กันให้ดีนะป้านงเล่าให้ฟังว่าใครก็ไม่รู้แอบโทรศัพท์แกไปใช้อ่ะดีแค่ส่ง message ไม่โทรไปต่างประเทศอ่ะ
เฮ้ย ฉันว่าต้องเป็นเด็กฝึกงานแน่ๆเลยอ่ะ มีอยู่คนนึงอ่ะชอบยืมโทรศัพท์ฉันไปใช้ นี่เตยแกต้องเก็บของดีๆเลยนะ นี่แค่แอบเอาโทรศัพท์ไปใช้นะต่อไปอ่ะฉันว่าอาจจะขโมยของก็ได้อ่ะ
เฮ้ยนี่เกือบลืมไปวันนี้คุณวินไม่อยู่อ่ะเย็นเนี้ยส้มตำป่ะ
เฮ้ยเอาดิ ไม่หาเท่านะ
เฮ้ย
อ่ะ เอาไวเลสมาให้พี่เหรอมาสิ Thank you นะ
พี่ขวัญครับ
จ๊ะ ว่า
แฟนพี่เขารู้ไหมว่าพี่ต้องวุ่นวายตามสืบเรื่องเขาแบบเนี้ย
ทำไม จะหาว่าพี่ร้ายเหรอ
เปล่าครับ ผมแค่เป็นห่วงพี่อะกลัวพี่จะเหนื่อย และไม่เข้าใจว่าพี่จะทนไปทำไมอะ
ก็ทน เพื่อให้รู้ว่าเราเนี่ยทนมามากที่สุดแล้ว พอถึงเวลาที่จะต้องเลิกกัน จะได้ไม่ต้องมานั่งสงสัยอีกว่าคิดดีหรือยัง ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราควรให้ความสำคัญกับคู่ของเราค่ะแล้วก็เปิดใจคุยกันทุกเรื่องเหมือนตอนแรกๆที่เราคบกันค่ะ
อ่ะมาเรื่องต่อไปค่ะ
เรื่องนี้น่ากลัวกว่าเรื่องเมื่อกี้ค่ะพี่แต้ว
อะไรคะ
เรื่องมือที่3ที่เป็นแฟนเก่าค่ะ
โอ้ยอันนี้ได้ยินบ่อยมากเลยที่ว่าแฟนนอกใจกลับไปมีอะไรกับแฟนเก่าเนี่ย
ถูกค่ะเพราะอะไรรู้ไหมพี่แต้ว
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าบางทีเราคุยกับแฟนเก่าเนี่ยมัน happy ดีดานึกถึง moment เก่าๆคือคนมันเคยมีเคมีที่จูนกันติด แล้ววันหนึ่งมันก็คุยกันแล้วก็ลืมรักษาระยะค่ะก็เลยเกิดเป็นเรื่องขึ้นมา
ได้ไหมคะ
ได้แล้วครับ
นี่ตามที่อยู่นี่นะคะพี่อาร์ต
ได้ครับคุณพลอย
นี่จะถ่ายรูปนางแบบขออนุญาตหรือยัง
ต้องขออนุญาตด้วยเหรอ
ต้องไหนขอดูรูปหน่อย
เฮ้ยหนึ่งเดี๋ยวถอดให้
ขอโทษ
อ่ะ
ดูสิ เฮ้ย ทำไมแก้มมันบานขนาดนี้
บานอะไรพลอยนี่ลดลงตั้งเยอะแล้วแต่ก่อนพลอยแก้มบานกว่านี้อีก
สมัยก่อนพลอยหน้าบานขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ดูดิโอ้โห
เฮ้ย แหวนคู่อะ สมัยเมื่อก่อนพวกเรานี่แบบว่า
เสลอนะ โอ้โหดูอันนี้ดิ
ว่าไง อะไรนะ
แล้วนี่รถส่งอาหารไปชนที่ไหนอะพลอย
ไปชนแถวสีลมหน้าบ้านลูกค้าพลอยต้องรีบไปเคลียร์แล้วตอน2 ทุ่มพลอยก็ต้องรีบไปขึ้นเครื่องไป
เอ้ยเดี๋ยวก่อนพลอย
ฮะ
สีลมตอนนี้สาหัสแน่ไปรถนบดีกว่า
ผมเปล่านะครับคุณพลอยผมขับรถมาดีๆอ่ะแต่พี่ผู้หญิงคนนี้ขับรถมาชนท้ายผม
ฉันขอโทษนะคะ คือว่าฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ มันเบรกไม่อยู่จริงๆอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะถ้างั้นเดี๋ยวโทรเรียกประกันมาเคลียร์แล้วกันนะคะ
ไม่เป็นไรได้ไงคะ พรุ่งนี้ฉันมีงานเลี้ยงตอนเช้า แล้วแบบเนี้ยฉันจะเอาอะไรไปเสิร์ฟ
เอาอย่างนี้ได้ไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าพลอยจะให้ร้านอื่นเขามาเสิร์ฟให้ร้านของเพื่อนพลอยเองนะคะ
ถ้าฉันอยากได้ร้านอื่นฉันคงหาเองแล้วล่ะค่ะ นี่อะไรกัน นี่เหรอคะวิธีแก้ปัญหาของคุณในการโบยไปให้ร้านอื่นแบบเนี้ย
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณใจเย็นก่อนดีกว่าครับมีอะไรค่อยพูดค่อยจากัน ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นซะหน่อย
นั่นน่ะสิคะ เขาเป็นเจ้าของร้านเขาก็คงไม่อยากให้เสียชื่อหรอกค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็น เอาอย่างนี้ไหมคะ ฉันว่าคุณไปทำอาหารมาส่งให้เขาใหม่ดีกว่าค่ะ จะได้จบ
คือพอดีว่าคืนนี้พลอยมีธุระนะคะ อีกร้านหนึ่งเนี่ยก็เป็นร้านดังเหมือนกันนะคะเป็นร้านของเพื่อนพลอยเอง แล้วเดี๋ยวคราวหน้าพลอยลดให้ 50%
ธุระของคุณสำคัญมากเหรอคะ ถ้าสำคัญมากงั้นก็เชิญค่ะ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะสำคัญกว่าร้านเจ๊งหรือเปล่า
หมายความว่ายังไงคะ
ก็ร้านของคุณดังอยู่ในเน็ตไม่ใช่เหรอคะ แล้วถ้าคนในเน็ตเนี่ย รู้ว่าเจ้าของร้านโดนฟ้องเพราะว่าไม่มีความรับผิดชอบ อยากจะรู้นะคะ ว่าร้านของคุณเนี่ยจะยังอยู่ดีหรือเปล่า
ติด GPS ก็ใช้ได้ทันทีเลยนะ ฮัลโหลวินอยู่ไหนอะ
จ้า เอารถมาล้างจ้ะ
เหรอ โอเค งั้นแค่นี้นะ
จ้ะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าล้างรถจริงหรือเปล่า
เอาขวัญ
อ้าววิน
มาได้ไงเนี่ย
บังเอิญ
แน่ ตามมาจับผิดกันนะเด้
จับผิดอะไรวินนี่โทรศัพท์วินก็เปลี่ยนใช้ low-tech แล้วนะ
ก็จริงแฮะ ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะบังเอิญจริงๆแหละ
ใช่บังเอิญ ขวัญไปก่อนนะขวัญมีธุระ รีบ
รู้ได้ไงวะเนี่ย พี่ครับแป๊บนึงครับผมขอหยิบของแป๊บเดียวครับ แป๊บนึงครับ
ขอบใจมากนะนบ
พลอย ถ้ามีอะไรให้นบช่วยก็บอกนะ สวัสดีครับ
ไปไหนมาพลอย เดี๋ยวไปขึ้นเครื่องไม่ทันหรอก
คือ พลอยคงไปภูเก็ตกับพี่เคนไม่ได้แล้วอะค่ะ
มีเรื่องแบบนี้ทำไมพลอยไม่บอกพี่เนี่ย
ก็พลอยเห็นว่าพี่เคนกำลังยุ่งเคลียร์งานอยู่อะแล้วอีกอย่างนบเขาก็อยู่เขาเลยอาสาพาพลอยไปด้วยอะ
โอ้บังเอิญจังเนอะ
มันก็คงจะไม่บังเอิญเหมือนที่คุณนิชาพาพี่เคนไปทำงานที่ภูเก็ตในวันครบรอบวันแต่งงานของเราหรอกค่ะ
โอเคพลอยพี่ว่าเราอย่ามาทะเลาะกันเลยดีกว่านะ พลอย ไปภูเก็ตพร้อมพี่เลยไม่ได้เหรอ นะ
พลอยก็อยากไปพร้อมพี่เคนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าพลอยทำอาหารไม่เสร็จอะลูกค้าเขาเอาเรื่องพลอยแน่ๆเลยอะนะคะ แล้วเดี๋ยวพลอยทำอาหารส่งลูกค้าเสร็จเมื่อไหร่อะแล้วพลอยจะรีบตามไปเลย
คุณเคนคะ อ้าวแล้วคุณพลอยเหรอคะ
พลอยติดธุระนะครับจะตามมาพรุ่งนี้
อ๋อ
คนเรานี่เรื่องมากจริงๆ ทำไมถึงใช้อาหารฝีมือเจ้าอื่นไม่ได้อะ
นั่นน่ะสิพี่บุตรพูดถูก พี่พลอยอะโลกสวยเกินไป
เอานะบ่นไปก็ไม่ได้อะไร ถ้ามองโลกในแง่ดีบางทีลูกค้าเขาอาจจะชอบรสชาติฝีมืออาหารของพลอยก็ได้
โอ้ย
ผักที่ฝากซื้อได้แล้วนะพลอย
ขอบใจมากนะนบ อ๋อ นบ นี่พี่บุตรแล้วนี่ก็ขวัญ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวล้างผักเลยแล้วกันนะ
จ้ะ
มาครับ ช่วย
หืม
คนนี้เหรอ ใช้ได้เลยนะพี่พลอย
อย่ามัวแต่เมาไปเลยเดี๋ยวก็ไม่ทันไฟ5 ทุ่มหรอก
พี่บุตรชวนเมา เราแหละพี่พลอยยังไงก็ตามคืนนี้พี่พลอยต้องไปภูเก็ตให้ทันไม่อย่างนั้นพี่พลอยเสียหัวเมืองแน่
ว่าฉันควรหยุด หรือว่าจะเดินต่อไป หยุด